A te, tanti auguri a te, tanti auguri a Oscar, tanti auguri a te.
โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานในอิตาลีเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์พี่ก้านะครับผม เพราะว่ามันนี่เป็นวันเกิดของพี่ก้านะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสีหน้าพี่ก้าว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ มีน้องเวนิสแล้วก็แม่บ้านไปด้วยนะครับสวัสดีจ้าเร็วๆสวัสดีจ้าเวนิสจะไปไหนครับวันนี้
สวัสดี สวัสดีค่ะ
จะไปซื้อเค้กให้พี่ก้าเหรอ
จะไปซื้อเค้กให้พี่ก้าค่ะ
เซอร์ไพรส์เหรอลูก ไปเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์พี่ก้าไปกันเลยค่ะ bye bye เจอกันที่ร้านนะครับ วันนี้เราก็มาซื้อ เทียนนะครับ เป็นเทียนวันเกิดของพี่ก้านะครับ 12 ปีแล้วครับพี่น้อง เรามาซื้อที่ร้านจีนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่อีกซุปเปอร์หนึ่งเราเป็นอีกห้างนะครับ ที่จะขายอะไรครับ ขายต๊อตต้าเหรอลูกขายขนมเค้กค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านขายต๊อตต้าเลยนะคะ วินนี่ Spingi ลูก spingi ตอนนี้บ่าวขุนกับน้องวินนี่ก็จะไปหาเค้กนะครับ เดี๋ยวไปอยู่ตรงไหนนอกเค้ก เราต้องไปตรงที่มีของหวานเยอะๆนะครับ เดี๋ยวไปดูซิว่าจะมีเค้กให้พี่ก้าหรือเปล่า ตอนนี้เรามาที่ซุปเปอร์นะพี่น้องหรือว่าเป็นห้างขาย อาหารนะครับผม เดี๋ยวไปดูว่ามันจะมีเค้กหรือเปล่าบ่าวขุนจำไม่ได้นะครับว่าห้างนี่เพิ่นมีเค้กขายบ่นะครับ แต่ว่าของหวานนี่มีแน่นอนนะครับผม ตอนนี้น้องวินิจก็เหนื่อยมากนะคะ น้องวินิจไม่เดินเลย น้องวินิจปวดขา เราจะไปโซนของหวานนะครับผม ซึ่งอาจจะมีเค้กที่เราต้องการนะครับ ตรงไหนลูก ว่า ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ชีสนะครับผมซึ่ง คน อิตาลีมันก็จะมักกันนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนไปหาของหวานแป๊บนะครับผม เดี๋ยวให้น้องวินนี่กับแม่บ้านไปเลือกนะครับผม ว่าเพิ่นสิเอาเค้กแบบไหนนะครับ เพราะว่าเจอไว้แล้วนะครับผม นี่ก็เป็นเค้กทางห้างเพิ่นเฮ็ดไว้นะพี่น้อง ก็สิมี
A lui piace.
ของผู้หญิงและของผู้ชายนะผมสีสันก็จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ของผู้ชายก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับพี่น้อง ของผู้หญิงก็จะเป็นสีชมพูนะผม เอาไม่เอาไหนให้พี่ก้าเลย โอ้นั่นน่ะลูกโอ้โห ไหนที่เขียนยังไง Buon compleanno นะครับผมโอเคเดี๋ยวรอ ไฟขายขึ้นมากันนะพี่น้อง มาทำอะไรครับวันนี้คะ
จะซื้อขนมเค้กค่ะ
ให้ใครคะ
ให้พี่ออสการ์ค่ะ
ให้พี่ออสการ์เหรอลูก
ค่ะ
ขนมเค้กสวยไหมลูก
ช่วยค่ะ
สวยมากเหรอ
ค่ะ
โอ้รอ พนักงานขายกันนะคะ เดี๋ยวพนักงานขายก็มาค่ะ ว้า ได้กะ อันนี้ มารอตั้งนานเขาบอกให้หยุดไปเลยนะครับผม อ่ะได้แล้ว
เขาจะแบบมีกล่องมีอะไรใส่
โอเค เดี๋ยวมันจะไปนั่งนมเค้กพี่ก้านู่นนะเละเลย
ขึ้นตั้งน่ะ ขึ้น
เอาสิ ว้า สิ่งย้อเลยเนี่ย
ขนม
โอ้โหโอ้โห
ถือไว้แบบนี้อย่าให้มัน
เทขนมเค้กพี่ก้าเหรอ อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะไปบ้านพี่ก้าเลยนะครับ หลังจากซื้อเค้กให้พี่ก้าครับ ครอบครัวเล็กๆของเราก็มานั่งดื่ม พักเหนื่อยนะครับผม แม่บ้านมาก็ถึง แต่คานด้วยนะครับบอกคนก็ space up ก็แล้วนะพี่น้องครับผม น้องวันนี้ก็วันนี้กินอะไรลูก วันนี้ก็กินแต่เลยลูกโอ้โหโอ้โห ตอนนี้ก็นั่งพักเหนื่อยแป๊บนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนั่งพักเมื่อยนะพี่น้องหลังจากที่ไปช้อปปิ้งมานะครับ ได้เค้กแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆนะพี่น้อง นะครับใน รถเข็นนะผม Spitz Opera Patatine นี่ก็เป็น แต่ครั้งด้วย นี่ก็เป็นไข่วัว เอ้าเป็นแร่อะไรเลย
เป็นวินิตค่ะ
เป็นเมนิดเหรอลูกมานั่งทำอะไรตรงนี้ นั่งอะไรครับ นั่งพักเหนื่อยนะลูก
จะมากินแต่ค่ะ
กินแล้ว กินแต่หัวมาดื่มแต่เลย
ดื่มชาค่ะ
โอ้ ข้ามใหญ่เลย เอาดื่มชาเหรอลูกโอ้ทำดีๆกันเอาดื่มชาค่ะ
วันนี้จะดื่มชาค่ะ
จะดื่มชาค่ะ
ว่ากินก่อนนะครับสักครู่นะครับ โอ้ หลังจากพักเมเสร็จก็จะไปบ้านพี่กาแล้วนะครับเดี๋ยวไปมังว่าพี่กาพันติดีใจบ้างนะครับเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับวัน นี้
È il mio compleanno!
อ้าววันนี้ร้องเพลงลูก
โรบี้ prendi
Tanti auguri a te, tanti auguri a te,
การเจ้า
tanti auguri a Oscar,
ออสกา ร์
tanti auguri a te.
นะก้ามา เป่าตอนไหนพี่ก้าเร็ว
ไปหมด
Ancora tanti auguri a te
แต่
tanti auguri
แต่
เปลี่ยนไปนั่นน่ะมาด้านนี้พี่ก้า ลีอาออสการ์
Tanti auguri a te.
Tanti auguri a te พี่ก้ามาเป่าเทียนนี้เร็วๆเป่าเทียนนี้เร็วๆโอ้เหลืออยู่เหลืออยู่เร็วๆเร็วๆเร็ว
เป่าดี
โลเบียกว่า
ๆด้านนี้ครับด้านนี้ครับนี่มันเหลืออยู่
ๆออสการ์มาตรงนี้ลูก
นั่นไม่หัวนะ
เป่าดีๆนะอย่า
อ้าว
มีน้ำเชื่อมมาด้วยนะ
โอเค เปิดไฟเปิดไฟไม่จะเปิดไฟแล้วนะไฟอยู่ไหน
พอแล้วพอแล้วอันนี้ไม่นี่เราไปเล่น
เย้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเป็นคนเก่งนะพี่จ่า
ใช้ต่อวันตีน
เอออันนี้มันเอง
เสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะผ่าเค้กนะครับผม
จะเป็นวัยรุ่นแล้ว
ปีหน้าน่ะอันนี้ไม่ต้องเอาแล้วเพราะเป็นหนุ่มแล้ว
โอ้โหได้ของขวัญมีแต่คิงเด้นเหรอโอ้โหเต็ม
ไหนไปเอากระแมนะให้พี่ออสการ์กินด้วยนะกระแมนะ
เต็มดิวาโน่เต็มโซฟาเลยนะพี่ก้าได้เลยโอ้โห
Ah no, hai dentro la giacca.
ก็ส
No, ha detto che non li vuole. Facciamo 2 e 2.
ด้วยด้วย
สวยกว่า
ด้วยด้วย
ที่เราจำเหรอ
3 e 2, 3 e 1.
ดูออสการ์เธออยากทำเค้กมากเลยทำเอง
No!
เก่งแล้ว
อาจารย์แม่ปลาร้าเร็ว มีที่ตักไหมคะเนี่ย มีที่ตัก ถ้างั้นเอาซ่อมเล็กไหม
โอ้โห ยอสกา อาวุเรีย
Ciao, hello, สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอ้เก่งจังเลย
ขอบคุณครับ
こんにちは。
เอา
แบบ
มันหลายภาษาแต่ ภาษาอีสานทำไม
อาจารย์ไว้ให้มาแล้ว
ลูกครึ่งพูดได้หลายภาษานะครับ
โรบี้มีแปลที่เรียเปียติโน
บ่เอา
โรบี้
เอ้าวันนี้ก็เจอดอกไม้เหรอลูก
อันนี้เราดอกไม้อันนั้นถ้าให้โรบี้ให้ป๊าป๊า
อ้าว ป๊าป๊า
ลุงขุนเอานิดเดียวเพราะลุงขุนไม่ชอบ
มาดู
คุณชอบดอกไม้
น้ำอะไรเด็กน้อย แล้วนี่เอาน้ำอะไรลูก
เดี๋ยวให้พี่บี้ของเราเปิดแชมเปญนะครับผม
น้ำกินน้ำเปล่า
อันนี้เอง
ไม่ค่อยน้ำเปล่าเหรอลูก เดี๋ยวแม่ไปเอาขวดน้ำก่อน
วันนี้ก็เอาน้ำเปล่า
นี่ก็น้ำเปล่า
อันนี้ก็น้ำเปล่า
มาเอาแชมเปญเหรอวันนี้นะ
วันนี้เอาดอกไม้อันเดียวก็พอนะลูกเดี๋ยวไม่กินไม่หมดเนาะ หัวเบ้แน่
Ok, perché
เกตรอโป
Danny, ti piace il mio calzino?
เอ
Ti piace il mio calzino?
๊
Vuoi indossarlo? Dai, provalo.
Perché è grande?
E provalo.
สิ่ง เงา
Perché devo togliere?
E infatti, ah!
พี่ก้ากระดาษลงคุณหน่อยเด้อ การ์ดตะการ
ใช่
แต่ว่าไม
เออแต่ว่ามันยังไม่ฟูเออ
่นุ่มลิ้น
พี่บีก็บอกอร่อยแล้ว
Nice.
มันต้องแบบ
พี่ก้าก็บอก
มันต้องไข่แบบ
นี่
อร่อย
ฟูเลยนะ
มันต้องฟูฟ่องเหมือนของเขา
อืม
นะ
อืม
ไม่อร่อยไหมลูก
Dai, Venice.
No, i fiori no.
Dai, Venice, un po' champagne.
อร่อยไหมคะ
ทำไมมันไม่อร่อยเหมือนวันนั้น
แชมเปญว้าแชมเปญ
วันนั้นมันอร่อยกว่านะ
อาวิวาวิวาอาวิวา happy birthday พี่ก้าพี่ก้าแก้วอยู่นะ
มันยี่ห้อนั้นหรือเปล่า ฮะฮะ
มามา
ก็ถามว่าทำไมมันไม่อร่อยเหมือนวันนั้น
เอ้าวันนี้ยังไม่ได้น้ำเลยลูก
วันนั้นอร่อยกว่า
Attention, attention, please.
นาติโมนาติโม ไม่ได้ acqua per favore
เอาน้ำว่าเบยเนี่ย
E per me?
Ah, per te quaลูก
วันนี้นะ
Dimenticato. Basta, grazie. Ah.
Sì.
Viva, viva Pica, ah, viva Selvi,
อืม
viva.
อืมไม่ใช่แก้ว
Dai, Venice, attention, attention.
เรากินขนมก่อน